หากเราเอ่ยว่าโลกนี้คือผลของกรรม ก็อาจจะมีบางคนคิดว่านั่นคือโชคชะตา หากเราเอ่ยว่าทุกสิ่งเป็นไปตามธรรมชาติ ก็อาจจะมีบางคนแย้งว่าแล้วความอยุติธรรมในโลกมาจากไหน แต่หากเรามองให้ลึกลงไปอีกนิด เราจะเห็นว่าไม่มีสิ่งใดเลยในชีวิตของเราที่อยู่ๆเกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุ ไม่มีความเจ็บปวดใดเลยที่เกิดขึ้นโดยไม่มีรากเหง้าของมัน เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป นี่คือหัวใจของอิทัปปัจจยตา หลักแห่งความสัมพันธ์ของเหตุและผลที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบด้วยปัญญาญาณ เป็นกฎแห่งความจริงที่ครอบคลุมจักรวาลทั้งใบ ตั้งแต่เกิด แก่ เจ็บ ตาย ไปจนถึงรอยยิ้มของเด็กคนหนึ่ง หรือรอยน้ำตาของชายชราในบั้นปลาย พระพุทธองค์ไม่ได้สอนให้เราโทษโชคชะตาหรือหนีทุกข์ แต่ให้เราเห็นตามจริงว่าทุกสิ่งมีเหตุและจะดับลงไปได้หากเหตุหมดไป และการเห็นความจริงนี้ไม่ใช่การท่องจำ แต่คือการกระทำในใจโดยแยบคายด้วยตนเอง ดังพุทธวจนะที่ว่า ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในพระธรรมวินัยนี้ ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริง ซึ่งอิทัปปัจจยตา และปฏิจจสมุปบาท เมื่อเราเห็นว่าทุกอย่างมีเหตุ ทุกข์ก็จะไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครู และเมื่อเราย้อนดูอย่างแยบคายว่าทุกข์เกิดขึ้นได้อย่างไร พระพุทธองค์จึงแสดงแผนผังของทุกข์ หรือที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท การเกิดขึ้นแห่งสิ่งต่างๆ โดยอาศัยเหตุปัจจัย อวิชชาปัจจยาสังขารา เมื่อความไม่รู้คือจุดเริ่มต้นของการสร้างตัวตน ในสายใยของเหตุปัจจัยนั้น จุดเริ่มต้นที่พระพุทธองค์ทรงวางไว้คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะอวิชชาจึงมีสังขาร อวิชชาแปลว่าความไม่รู้ ไม่ใช่แค่ไม่รู้ตัวหนังสือ ไม่ใช่แค่ไม่รู้เรื่องโลก หรือเรื่องคน แต่หมายถึงไม่รู้ตามความเป็นจริง ว่าสรรพสิ่งทั้งหลายล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน ไม่รู้ว่าอะไรคือทุกข์ อะไรคือเหตุแห่งทุกข์ อะไรคือทางดับทุกข์ และเมื่อไม่รู้ ใจก็เริ่มปรุงแต่ง ปรุงแต่งว่าอะไรคือสุข อะไรควรหลีกหนี อะไรควรไขว่คว้า นี่เองคือสังขาร การปรุงแต่งแห่งจิตใจ ณ โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เด็กหญิงชื่อมีนาถือกำเนิดขึ้นมาท่ามกลางเสียงร้องไห้ของแม่ แม่ของเธอเป็นวัยรุ่น ถูกทอดทิ้งตั้งแต่ตั้งครรภ์และคลอดเธอด้วยความเจ็บปวดทั้งกายและใจ มีนาโตขึ้นมาด้วยความรู้สึกว่าฉันไม่เป็นที่ต้องการ แม้ญาติจะเลี้ยงเธอ แต่ก็ไม่มีใครกอดเธอ ไม่มีใครพูดคำว่ารัก เธอไม่รู้ว่านี่คือความไม่รู้ เธอเพียงรู้ว่าโลกนี้เหงา เงียบ และไม่มีใครให้เธอฝากหัวใจ เมื่อโตขึ้นเธอเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น และเริ่มคบหาชายคนหนึ่ง เพียงเพราะเขาบอกว่าคิดถึงนะ ประโยคนั้นเปรียบเสมือนแสงไฟในความมืดที่เธออยู่มานานนับปี แต่เพราะอวิชชาเธอจึงไม่รู้ว่านั่นเป็นเพียงเวทนาที่มากระทบ เธอหลงคิดว่ามันคือความรักแท้ เธอจึงทุ่มเททั้งกายทั้งใจ และในที่สุดเขาก็จากเธอไปเหมือนคนอื่นๆ เธอร้องไห้แล้วตัดสินว่าความรักคือทุกข์ และในความจริงแล้วอวิชชาต่างหากที่เป็นต้นตอ เพราะไม่รู้ว่าสิ่งใดคือสุขแท้ สิ่งใดคือสุขปลอม เพราะไม่รู้ว่าความรู้สึกอบอุ่นนั้นเป็นเพียงเวทนาไม่ใช่สิ่งที่ควรยึด เธอจึงปรุงแต่งว่าต้องมีคนมารักถึงจะมีค่า และนี่คือการเกิดขึ้นของสังขาราจากอวิชชา ในใจของเธอจึงมีการปรุงแต่งอยู่เสมอ และเธอปรุงแต่งทุกอย่างจนหลงลืมตัวจริงของตนเอง อวิชชานำไปสู่สังขาร ความไม่รู้นำไปสู่การปรุงแต่ง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความทุกข์ทั้งปวง สังขาราปัจจยาวิญญาณัง การปรุงแต่งนำไปสู่การรู้ผิดรู้ถูก เมื่อจิตของมีนาเริ่มปรุงแต่งว่า ถ้าฉันสวยฉันจะมีคนรัก ถ้าฉันเป็นที่ยอมรับ ฉันจะไม่ถูกทิ้ง ถ้าฉันมีแฟน ฉันจะไม่เจ็บปวดอีกต่อไป การปรุงแต่งเหล่านี้คือสังขาราที่เกิดจากอวิชชา และเมื่อปรุงแต่งแล้ว จิตก็จะไม่ว่างเปล่าอีกต่อไป มันจะเริ่มสร้างวิญญาณขึ้นเพื่อรับรู้โลกผ่านเลนส์ใหม่ และนี่คือขั้นตอนที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สังขาราปัจจยาวิญญาณัง สังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ หลังจากมีนาอกหัก เธอจมอยู่กับความเศร้าอยู่นานหลายเดือน เธอไม่เพียงแต่เสียคนรัก แต่ยังรู้สึกเหมือนว่าตัวตนของเธอพังทลายลงไปพร้อมกัน นี่ไม่ใช่แค่ความเศร้า แต่มันคือลึกกว่านั้น คือการที่จิตของเธอนิยามโลกใหม่ผ่านประสบการณ์เจ็บปวดนั้น เธอเริ่มมองผู้ชายทุกคนเหมือนกันหมด เธอเริ่มเชื่อว่าไม่มีใครรักเธอจริง แม้แต่คำชมเล็กๆน้อยๆที่คนอื่นพูดด้วยไมตรี เธอก็ฟังด้วยใจที่ระแวง และคิดว่าพวกเขาประชดประชัน การปรุงแต่งในอดีตได้สร้างวิญญาณใหม่ในใจเธอ เธอรับรู้โลกผ่านประสบการณ์ที่ถูกปรุง ไม่ใช่ผ่านความจริง และนี่คือวิญญาณที่เกิดขึ้นจากสังขาร ไม่ใช่วิญญาณที่ล่องลอยแบบในนิยาย แต่คือการรับรู้ของจิตที่มีรากฐานมาจากการปรุงแต่ง เช่น ตาเห็นรูปก็เห็นด้วยความกลัว หูได้ยินเสียงก็ด้วยความไม่ไว้ใจ ใจสัมผัสอารมณ์ก็สัมผัสด้วยอคติ โลกที่เธอมองจึงไม่ใช่โลกเดิม แต่เป็นโลกที่เธอสร้างขึ้นจากบาดแผลภายใน ความจริงที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว เราทุกคนไม่ต่างจากมีนา แต่ละวันเราเห็นคนรอบตัว บางคนเราชอบหน้าตาเขา บางคนเราไม่ถูกชะตาตั้งแต่เขายังไม่พูด ถามว่าเหตุผลคืออะไร หลายครั้งไม่มีเหตุผลเลย มันเป็นเพราะสังขารเก่าปรุงแต่งไว้ในใจ เพราะจิตเราเกิดวิญญาณแบบหนึ่งขึ้น เพื่อให้เรารับรู้โลกแบบที่เราเคยเชื่อ เช่น เราเคยถูกหักหลังมาในอดีต วันนี้จึงระแวงความรักของคนใหม่ เพราะจิตรับรู้ผ่านวิญญาณที่ถูกปรุงมาแล้ว วิญญาณไม่ใช่ความรู้ที่ว่างเปล่า มันคือความรู้ที่เลือกเห็น เหมือนแว่นตาที่ถูกย้อมสีด้วยอารมณ์และอดีต และนี่แหละคือก้าวถัดไปของวงจรแห่งทุกข์ ในตอนถัดไปเราจะเห็นว่า เมื่อวิญญาณเกิดขึ้นแล้ว มันจะไม่หยุดอยู่เฉยๆ มันจะเริ่มประกอบเป็นรูปร่างของชีวิตขึ้นมา ผ่านสิ่งที่เรียกว่านามรูป วิญญาณปัจจยานามรูปัง เมื่อความรู้สึกตัวสร้างรูปร่างแห่งตัวตน จากจิตที่ถูกปรุงแต่งสู่การรู้ผิดรู้ถูก จากวิญญาณที่ถูกสร้างขึ้นสู่ภาพของชีวิตที่เราเชื่อว่าคือเรา พระพุทธองค์ตรัสว่า วิญญาณปัจจยานามรูปัง เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป นามรูปคือสิ่งที่ประกอบกันเป็นชีวิตของเราในแบบที่เรายึดถือ นามคือส่วนของจิตใจ เวทนาความรู้สึก สัญญาการจำได้หมายรู้ สังขารการปรุงแต่ง วิญญาณความรู้สึกตัว รูปคือส่วนของร่างกาย ดินน้ำลมไฟ ร่างกายที่มีตาหูจมูกลิ้นกาย นั่นหมายความว่าเมื่อจิตของเราถูกหล่อหลอมให้เห็นโลกแบบใด มันก็จะค่อยๆประกอบร่างตัวเราแบบนั้นขึ้นมา ทั้งในความคิด และแม้แต่ในร่างกายที่เราปั้นแต่ง เพื่อให้เหมาะกับโลกที่เรารับรู้ หลังจากมีนาถูกคนรักทิ้งไป จิตใจของเธอก็ไม่เคยกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกเลย เธอเริ่มรับรู้ตัวเองผ่านแว่นของความไม่เพียงพอ เธอเริ่มเชื่อว่าถ้าฉันไม่เปลี่ยนตัวเอง ฉันก็จะไม่มีใครรัก และจากวิญญาณที่ถูกหล่อหลอมขึ้นมาด้วยความเจ็บปวดนั้น เธอจึงเริ่มประกอบตัวตนใหม่ขึ้นมา ทั้งทางใจและทางกาย ทางใจหรือนาม เธอฝึกยิ้มให้ดูเป็นธรรมชาติแม้ใจจะเศร้า เธอเรียนรู้จากโซเชียลว่าผู้หญิงที่น่ารักต้องพูดจายังไง เธอบังคับความรู้สึกตนเองให้ดูเป็นคนร่าเริง ทางกายหรือรูป เธอเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนการแต่งหน้า เปลี่ยนการแต่งตัว เธอลดน้ำหนักตามเทรนด์ เธอแม้กระทั่งฝึกท่าทางการถ่ายรูป การโพสต์ การเดินให้ดูดี ทั้งหมดนั้นไม่ใช่มีนาที่เป็นธรรมชาติ แต่เป็นมีนาที่ถูกสร้างขึ้นจากวิญญาณที่เจ็บปวด แล้วหล่อเป็นนามรูป คือตัวฉันที่อยากจะเป็น เพราะเธอเชื่อว่าถ้าเธอเป็นแบบนี้ เธอจะไม่ถูกทิ้งอีก และนี่คือจุดเริ่มต้นของวิญญาณที่จะกลายเป็นต้นทางของรูปลักษณ์และชีวิตจิตใจ เราไม่ได้มีตัวตนโดยบังเอิญ เราสร้างมันขึ้นมาทีละน้อยจากความกลัว ความหวัง และความไม่รู้ มองลึกไปกว่านั้น ลองสังเกตตัวเอง เมื่อเราคิดว่าเราคือคนเข้มแข็ง เราจะพยายามไม่ร้องไห้แม้ในยามเจ็บปวด เพราะเรากลัวคำว่าอ่อนแอ และเราเผลอสร้างรูปลักษณ์และบุคลิกที่จะปกป้องเราไว้ เช่นเดียวกับมีนา เธอเปลี่ยนตัวเองจนแทบจำไม่ได้ ทั้งๆที่ไม่ใช่เพราะเธออยากเป็น แต่เพราะเธอกลัวการไม่ได้รับความรัก นามรูปของเธอจึงกลายเป็นเกราะกำบังที่หนักอึ้ง และเป็นตัวตนที่ไม่มีความสุขเลย ถามตัวเรา รูปแบบที่เราใช้ดำรงชีวิตอยู่ทุกวันนี้มาจากอะไร มาจากสิ่งที่เราเป็นจริงหรือมาจากสิ่งที่เราเคยบาดเจ็บ หรือมาจากการรับรู้ที่ถูกปรุงแต่งจากอดีต วิญญาณจึงไม่ใช่แค่สิ่งที่รับรู้ แต่มันคือแรงผลักดันที่ทำให้เราสร้างรูปร่างขึ้นมา เพื่อให้เหมาะกับโลกที่เราเชื่อว่าเป็น นามรูปะปัจจยาสลายตนัง ประตูหกบานสู่การเปิดรับโลก เมื่อความคิดและร่างกายถูกหล่อขึ้นตามความเชื่อของจิต ตัวตนหนึ่งจึงปรากฏ และเมื่อตัวตนนี้ดำรงอยู่ มันก็จะเริ่มหันไปมองโลกผ่านประตูทั้งหกบาน พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า นามรูปะปัจจยาสลายตนัง นามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะ สลายตนะหมายถึงฐานรู้หกฐาน คือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เป็นดั่งประตูบ้านของใจที่เปิดรับโลกภายนอกเข้ามา เพื่อให้ตัวตนที่เราสร้างขึ้นได้สัมผัสกับโลกตามที่วิญญาณปรุงไว้ หลังจากมีนาเปลี่ยนบุคลิก เปลี่ยนหน้าตาและสร้างภาพของตนเองใหม่ เธอก็เริ่มออกสู่โลกอีกครั้ง เธอโพสต์รูปลงโซเชียลด้วยรอยยิ้มใหม่ แต่สิ่งที่เธอรอไม่ใช่รอยยิ้มของตนเอง เธอรอยอดไลค์ ตามองหาคอมเมนต์ที่ชื่นชอบ หูจับคำชมว่าเธอสวยจัง หรือหน้าเธอเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ ใจกระเพื่อมทุกครั้งที่เขาคนนั้นอ่านแล้วไม่ตอบ มีนาไม่ได้รับโลกด้วยใจที่ว่างเปล่าอีกต่อไป แต่ทุกประตูของอายตนะถูกชโลมด้วยความคาดหวัง เธอเสพภาพ เสียง กลิ่น สัมผัส ด้วยความกระวนกระวาย ทุกคำพูดกลายเป็นคำตัดสินคุณค่าของเธอ ทุกเสียงหัวเราะของเพื่อนกลายเป็นความรู้สึกโดดเดี่ยวของเธอ อายตนะทั้งหกไม่ได้เป็นเพียงเครื่องรับรู้ แต่มันกลายเป็นทางไหลของทุกข์ เพราะตัวตนที่ถูกสร้างขึ้นมาจากวิญญาณต้องการการยืนยันจากโลกผ่านประตูเหล่านี้ ความรู้สึกเช่นนี้เราทุกคนก็มี ลองถามตนเองดูสิครับ เวลามีคนชมเรา เรารู้สึกดี เพราะว่าเรารู้คุณค่าของตนเองจริงๆ หรือเรารู้สึกดี เพราะว่ามันตอบโจทย์ความต้องการลึกๆที่ซ่อนอยู่ เวลาเห็นใครมีความสุข เรามองไปด้วยใจที่ยินดี หรือมองไปด้วยใจที่อิจฉา เมื่อประตูทั้งหกเปิดรับโลกเข้ามา หากข้างในใจเราไม่มีแสงของปัญญา สิ่งที่เข้ามาย่อมสร้างความหวั่นไหวมากกว่าความรู้แจ้ง บทเรียนที่แฝงอยู่ในอายตนะทั้งหก ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ไม่ใช่ศัตรู แต่ก็ไม่ใช่เพื่อน มันเป็นเพียงทางผ่านของเวทนาความรู้สึก หากจิตถูกฝึก อายตนะจะกลายเป็นโอกาสแห่งปัญญา แต่หากจิตยังคงหลงผิด อายตนะจะกลายเป็นกับดักแห่งทุกข์ สลายตนะปัจจยาผัสโส แสงกระทบใจ ความรู้สึกเริ่มก่อรูป เมื่อประตูหกบานของอายตนะเปิดออก สิ่งที่ไหลเข้ามาไม่ได้เป็นแค่ภาพ เสียง กลิ่น แต่มันกระทบใจ และในจังหวะนั้นเอง สิ่งที่พระพุทธองค์เรียกว่าผัสสะก็เกิดขึ้น สลายตนะปัจจยาผัสโส เพราะอายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ผัสสะคือการกระทบกันของธาตุสามอย่าง 1. อารมณ์ เช่น รูป เสียง กลิ่น 2. อายตนะภายใน เช่น ตา หู ใจ 3. วิญญาณ ความรู้สึกตัว เมื่อสามอย่างนี้มาบรรจบกัน ความรู้สึกก็จะเกิดขึ้น เช่น มีนาเห็นโพสต์ของคนรักเก่า คือรูป ด้วยดวงตา คือจักขุ พร้อมจิตที่รับรู้ความหลัง คือจักขุวิญญาณ เมื่อทั้งสามสิ่งนี้สัมผัสกัน ผัสสะจึงเกิด และการเกิดขึ้นของผัสสะนี้เอง คือจุดเริ่มต้นของเวทนา ซึ่งจะนำเราไปสู่ทุกข์หรือสุข วันหนึ่งมีนาเลื่อนโทรศัพท์ไปเจอภาพแฟนเก่าของเธอกำลังยืนยิ้มขณะควงแฟนสาวคนใหม่ ภาพนั้นไม่ใช่ภาพเคลื่อนไหว แต่หัวใจของเธอไหวอย่างแรง เธอนิ่งไป10 วินาที น้ำตาไหลออกมาช้าๆ โดยไม่รู้ตัว มือเธอสั่น หัวใจเต้นแรง เธอรู้สึกเหมือนค่าของตนเองหายไปอีกครั้งหนึ่ง นั่นแหละครับ คือผัสสะที่กระทบจากรูป เสียง และความทรงจำที่ยังสด เป็นผัสสะที่ยังไม่ผ่านปัญญา จึงก่อให้เกิดเวทนาแบบไม่รู้ตัว ผัสสะเป็นเรื่องเล็กหรือใหญ่ ในทางโลกมันเหมือนเป็นเรื่องเล็ก แต่ในทางธรรม ผัสสะคือจุดหักเหที่สำคัญยิ่ง เพราะถ้าเราฝึกใจไว้ดี แม้สิ่งที่กระทบจะเกิด เราก็จะไม่ตอบสนองแบบอัตโนมัติ แต่หากใจเราไร้เครื่องพิจารณา เพียงแค่ภาพ เสียง หรือคำพูดบางคำ เราก็พร้อมจะทุกข์ทั้งวันกับเรื่องที่ผ่านไปเพียงชั่ววินาทีเดียว ความน่ากลัวของผัสสะที่ไม่รู้เท่าทัน บางคนเคยได้ยินคำว่า เราไม่ทุกข์เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ทุกข์เพราะสิ่งที่เราคิดต่อ นั่นคือความจริงจากผัสสะ เช่น เด็กชายคนหนึ่งถูกเพื่อนแซวว่าอ้วน ถ้าเขาไม่ถือสา ก็จบแค่เสียงกระทบหู แต่ถ้าเขาคิดว่าเขาดูไร้ค่า มันจะไม่จบแค่เสียง มันจะกลายเป็นเวทนา และจะต่อด้วยตัณหาทันที ผัสสะปัจจยาเวทนา ความรู้สึกที่บีบหัวใจเกิดขึ้นในเงียบงัน เมื่อจิตถูกกระทบจากโลกภายนอกและเกิดผัสสะแล้ว สิ่งที่ตามมาไม่ใช่แค่การสั่นไหว แต่คือเวทนา ความรู้สึกอันลึกซึ้งที่อาจพาใจจมดิ่ง พระพุทธองค์ตรัสว่า ผัสสะปัจจยาเวทนา เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เวทนาคือความรู้สึกที่เกิดจากการกระทบ แบ่งออกเป็น3อย่างคือ 1. สุขเวทนา ความพอใจ สบาย อิ่มเอิบ 2. ทุกขเวทนา ความไม่สบาย เจ็บปวด ผิดหวัง 3. อทุกขมสุขเวทนา ความรู้สึกเฉยๆ ไม่สุขไม่ทุกข์ สิ่งสำคัญคือ เวทนาไม่ใช่ศัตรู มันเป็นเพียงสิ่งที่ใจสัมผัสเมื่อมีการกระทบ เหมือนผิวน้ำของสายน้ำที่สะท้อนฟ้าหรือฝนก็แล้วแต่สิ่งที่มากระทบ แต่ความผิดพลาดของเราคือเรายึดเวทนาว่าเป็นของเรา เรากลัวเวทนาทุกข์และเสพติดเวทนาสุข ทั้งที่เวทนาคือสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป หลังจากมีนาเห็นภาพคนรักเก่าควงหญิงใหม่ ภาพนั้นจบลงภายใน3วินาที แต่เวทนาอยู่ในใจเธอตลอดอีก3วัน เธอกลับบ้านในคืนนั้น ปิดไฟ นอนในห้องเงียบ แต่หัวใจกลับยังไม่สงบ เธอรู้สึกว่าเธอไร้ค่า เธอรู้สึกว่าเธอไม่คู่ควรกับความรัก เธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอคือความล้มเหลว ทั้งหมดนั้นไม่ได้เกิดจากภาพ ไม่ได้เกิดจากเสียง แต่เกิดจากเวทนาที่แทรกเข้าไปในรอยร้าวของจิต เวทนาไม่เคยมีเสียง แต่มันดังในหัวใจ คุณเคยไหม เดินห้างคนเดียวท่ามกลางฝูงชน แต่รู้สึกเหมือนไม่มีใครมองเห็น ได้ยินเพื่อนหัวเราะ แต่รู้สึกเหมือนเสียงนั้นเย้ยหยัน แค่ใครบางคนไม่ตอบแชท ก็รู้สึกเหมือนโลกไม่ต้องการคุณอีกต่อไป ความรู้สึกแบบนั้นแหละครับคือเวทนา ที่ไม่ได้มาจากสิ่งที่เห็น แต่มาจากการที่ใจเราตีความและจมลงไป เวทนาไม่ใช่ปัญหา แต่การติดเวทนาต่างหากที่พาเราทุกข์ เมื่อเวทนาเกิดขึ้น ถ้าเรามีสติรู้ทัน เวทนาจะเหมือนเมฆที่ลอยผ่านมาแล้วก็จากไป แต่ถ้าเราเกาะมันไว้ มันจะกลายเป็นพายุที่หมุนวนพาเราไปในทิศทางที่เราควบคุมไม่ได้ มีนาไม่ได้แค่เจ็บใจ แต่เธอติดอยู่กับเวทนาที่ชื่อว่าฉันไม่มีใครรัก และจากเวทนานั้น เธอเริ่มรู้สึกว่าต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้รู้สึกดีขึ้นอีกครั้ง นั่นคือจุดเริ่มต้นของตัณหา ในบทต่อไปเราจะเข้าสู่หัวใจของปฏิจจสมุปบาท เมื่อเวทนาเกิดขึ้นแล้ว แล้วไม่มีปัญญารู้เท่าทัน มันจะนำไปสู่ตัณหา ความกระหาย เวทนาปัจจยาตัณหา ความอยากที่พรางตัวด้วยความหวัง ความรู้สึกเป็นเพียงสิ่งกลาง แต่เมื่อไม่มีปัญญารู้เท่าทัน ความรู้สึกนั้นจะกลายเป็นไฟที่เผาใจให้กระหาย อยากจะสุข อยากจะพ้นทุกข์ อยากจะไม่รู้สึกเจ็บอีกต่อไป พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า เวทนาปัจจยาตัณหา เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา ตัณหาคืออะไร ตัณหาแปลว่าความกระหาย ไม่ใช่แค่ความอยากธรรมดา แต่คือความเร่งเร้าในใจที่บอกว่า สิ่งนี้ต้องได้เดี๋ยวนี้ มี3ประเภทใหญ่ๆคือ 1. กามตัณหา อยากได้สิ่งที่ทำให้สุข รูป เสียง กลิ่น หรืออื่นๆ 2. ภวตัณหา ความอยากมี อยากเป็น อยากยิ่งใหญ่ 3. วิภวตัณหา อยากไม่เป็น อยากไม่เจอ ไม่อยากรับรู้สิ่งที่ไม่ชอบ หลังจากร้องไห้ในห้องอยู่หลายคืน มีนาเริ่มไม่อยากเจอความรู้สึกเดิมๆอีก ไม่อยากรู้สึกไร้ค่า ไม่อยากรู้สึกโดนทิ้ง และจากเวทนาเหล่านั้นใจของเธอเริ่มกระหาย เธอเริ่มโพสต์รูปใหม่ๆ ด้วยคำบรรยายที่เจ็บ แต่ดูเข้มแข็ง หวังว่าใครสักคนจะเห็นและทักมา เธอแต่งตัวให้ดูดีขึ้นเรื่อยๆ หวังว่าจะมีคนมาชมเพื่อเยียวยารอยแผลในใจ เธอสมัครคอร์สเรียนพูดในที่สาธารณะ หวังว่าความสามารถจะนำพาให้เธอมีตัวตน ทั้งหมดนั้นไม่ใช่เพราะเธออยากเป็น แต่เพราะเธอไม่อยากเป็นคนที่ไม่มีใครรัก ความกระหายแบบนี้คือวิภวตัณหาที่แฝงในใจ ความกระหายไม่เคยหยุดแค่จุดเดียว ปัญหาของตัณหาคือมันไม่รู้จักคำว่าพอ แม้มีนาเริ่มมีคนมาชม เริ่มมีคนทักกลับมา เริ่มมีคนสนใจเธอ แต่เธอก็ยังไม่อิ่มใจ เพราะตัณหาไม่ได้ต้องการสิ่งที่ได้ มันต้องการความรู้สึกดีที่ได้จากสิ่งนั้น และเมื่อความรู้สึกดีหมดไป ตัณหาก็จะไล่ล่าเป้าหมายต่อไปใหม่เรื่อยๆ ถามใจเรา เรากำลังทำอะไรด้วยความตั้งใจหรือความกระหาย การที่เราแต่งตัวดี เป็นเพราะเรารักตนเอง หรือกลัวว่าถ้าไม่ดูดีจะไม่มีใครสนใจ การที่เราพยายามสำเร็จในงาน เพราะความปรารถนาดีต่อโลก หรือเพราะกลัวคำว่าล้มเหลว ตัณหาอาจจะสวมหน้ากากแห่งความพยายาม แต่ภายในมันคือเปลวไฟที่ไม่หยุดลุกไหม้ และเมื่อความกระหายเกิดขึ้นแล้ว จิตจะไม่หยุดอยู่แค่นั้น มันจะเริ่มเคลื่อนไปหาสิ่งที่อยากได้ เคลื่อนไปด้วยแรงผลักดันของตัณหา กลายเป็นอุปาทาน การยึดมั่นถือมั่นอย่างแน่นหนา ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง เมื่อความอยากกลายเป็นสิ่งที่ยึดมั่น ตัณหาเหมือนคลื่นที่กระเพื่อมในใจ แต่เมื่อคลื่นนั้นซัดซ้ำ มันจะพังทลายสู่ฝั่ง และก่อตัวเป็นสิ่งที่ฉันต้องได้ หรือสิ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิต พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง เพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทาน อุปทานแปลว่าความยึดมั่นถือมั่น ไม่ใช่แค่การอยากได้ แต่คือการผูกใจไว้แน่นกับสิ่งนั้น จนรู้สึกว่าสิ่งนั้นคือเรา หรือไม่มีสิ่งนั้นไม่ได้ แบ่งเป็น4ประเภทใหญ่ๆคือ 1. กามุปาทาน ยึดในกามคุณ เช่น รูป รส เสียง 2. ทิฏฐุปาทาน ยึดในความเห็น เช่น ฉันต้องถูก 3. สีลัพพตุปาทาน ยึดในรูปแบบพิธีการ 4. อัตตวาทุปาทาน ยึดในความเป็นตัวฉัน หลังจากมีนาไขว่คว้าความรักอีกครั้ง เธอเริ่มพบว่ายิ่งคนสนใจเธอมาก เธอก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้น เธอเริ่มติดในภาพลักษณ์นั้นและคิดว่า ถ้าฉันไม่สวย ฉันไม่มีค่า ถ้าฉันไม่ได้รับความสนใจ ฉันคงเป็นคนที่ไม่น่ารัก ฉันเท่ากับความสำเร็จ ความรัก และคำชื่นชม เธอไม่ได้แค่อยากมีคนรักเหมือนตอนตัณหา แต่เธอเริ่มยึดมั่นว่าสิ่งเหล่านั้นคือตัวเธอ เมื่อมีคนวิจารณ์รูปลักษณ์ เธอจึงโกรธมาก เมื่อถูกแฟนคนใหม่ละเลย เธอรู้สึกเหมือนจะหายไป เมื่อเงียบเหงา เธอรู้สึกเหมือนไม่มีคุณค่า เธอหลอมรวมตัวตนเข้ากับสิ่งภายนอก และนั่นคืออุปทานที่ลึกที่สุด อัตตวาทุปาทาน คือการยึดถือว่าสิ่งนี้คือฉันอย่างแน่นหนา เราทุกคนมีสิ่งที่ยึดไว้โดยที่เราไม่รู้ตัว ลองพิจารณาดูว่า ถ้าไม่มีตำแหน่งนี้ เรายังรู้สึกว่าตนเองมีค่าไหม ถ้าไม่มีคนรัก เรายังเห็นคุณค่าของตัวเองหรือเปล่า ถ้าไม่ได้รับคำชม เรายังรู้สึกว่าอยากทำดีอยู่ไหม ถ้าไม่ นั่นแหละครับ อุปทานกำลังทำงาน เราไม่ได้ยึดสิ่งของ แต่เรายึดตัวตนที่ผูกกับสิ่งของ เมื่ออุปทานเกิดขึ้น มันจะนำไปสู่อะไร คำตอบก็คือภพ การดำรงอยู่ของตัวตนที่ยึดไว้ เมื่อเรายึดว่าฉันต้องเป็นแบบนี้ เราก็จะดำรงอยู่ในโลกของความพยายามที่จะเป็นสิ่งนั้น และพลังงานมหาศาลจะถูกทุ่มไป เพื่อไม่ให้ตัวตนที่เรายึดพังทลาย อุปาทานะปัจจยาภโว การดำรงอยู่ในความเหนื่อยล้าที่เรียกว่าตัวฉัน เมื่อตัวตนถูกสร้างจากการยึดถือ เราจะเริ่มดำรงอยู่ในโลกที่เราเองเป็นผู้กำหนด และเราก็ต้องดิ้นรนให้ตัวฉันนั้นไม่พังทลาย พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า อุปาทานะปัจจยาภโว เพราะอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ภพคืออะไร ภพหมายถึงการดำรงอยู่ ไม่ใช่แค่ภพชาติในแง่ชาติหน้า หรือนรกสวรรค์เท่านั้น แต่คือโลกที่เราสร้างขึ้นทางจิตใจ จากสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่น เช่น ถ้าเรายึดว่าเราเป็นนักเขียน เราจะดำรงอยู่ในโลกของนักเขียน ถ้าเรายึดว่าเราเป็นผู้ล้มเหลว เราก็จะสร้างโลกที่มีแต่ความแพ้พ่าย ถ้าเรายึดว่าเราเป็นคนดี เราจะปกป้องภาพลักษณ์นั้น แม้จะต้องโกหกตนเอง มีนาเริ่มใช้ชีวิตทุกวันด้วยความกลัวจะถูกลืม เธอลงรูปทุกวัน พยายามให้ตนเองดูดี สดใส ฉลาดและมั่นใจ เธอเริ่มคบหาคนใหม่ โดยไม่ได้รักเขาจริง แต่เพียงเพื่อจะไม่ได้รู้สึกว่าฉันโดดเดี่ยว เธอสร้างโลกของตัวฉันขึ้นมา และพยายามรักษาโลกใบนั้นอย่างสุดกำลัง โลกที่ใครไม่สามารถมาวิจารณ์ได้ โลกที่ห้ามพัง โลกที่ห้ามเงียบ แต่เธอกลับไม่รู้เลยว่า โลกที่เธอกอดแน่นอยู่ คือภพที่พาใจให้เธอเหนื่อยล้า เหมือนคนว่ายน้ำอยู่กลางทะเล โดยไม่รู้ว่าจะถึงฝั่งเมื่อไหร่ ภพคือแรงเหวี่ยงสู่การเกิดของทุกข์ เมื่อมีภพ จิตจะหมุนไปสู่ชาติคือการเกิด และเมื่อมีการเกิดย่อมมีชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ และอื่นๆตามมาเสมอ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ภวะปัจจยาชาติ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ชาติปัจจยาชรามรณัง ทุกข์ที่เกิดจากการยึดถือว่านี่คือตัวฉัน เมื่อจิตปรุงแต่งภพขึ้นมาได้ ความเกิดก็เกิดขึ้น ไม่ใช่แค่ในภพชาติ แต่เกิดขึ้นทุกขณะจิต เมื่อจิตคิดว่าฉันคือสิ่งนี้ จิตจะพยายามรักษาสิ่งนี้ไว้ให้คงอยู่ แต่โลกแห่งรูปนามไม่มีอะไรยั่งยืน ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอ และเมื่อเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดการกระทบ เมื่อกระทบก็จะเกิดความทุกข์ นั่นคือ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายาสะ จึงเป็นปลายทางของวงจรแห่งอวิชชา ชรา ความเสื่อมโทรม ความร่วงโรยของกายใจ มรณะ ความตายทางรูปนาม และความสิ้นสุดของสิ่งที่เคยเป็น โศกะ ความเศร้า ความหดหู่ใจจากสิ่งที่สูญเสีย ปริเทวะ การคร่ำครวญเสียใจแบบแสดงออกมา ทุกขะ ความเจ็บกายหรือเจ็บใจอย่างแสบลึก โทมนัส ความท้อแท้สิ้นหวัง เป็นบาดแผลภายใน อุปายาสะ ความคับแค้นข้องใจอย่างรุนแรง จนรู้สึกว่าไร้หนทาง อุปายาสะคือทุกข์ที่ละเอียดอ่อนและอันตรายที่สุด เพราะเป็นทุกข์แบบสิ้นหวัง เหมือนคนที่หลงอยู่ในป่ามืด และไม่รู้ว่าจะมีทางออกหรือไม่ สำหรับมีนา เธอเริ่มร้องไห้โดยไม่มีเหตุผล เริ่มรู้สึกว่าชีวิตหมดความหมาย ทั้งที่ดูเหมือนเธอประสบความสำเร็จ นั่นคืออุปายาสะที่พาเธอสู่จุดต่ำสุดของวงจร การพ้นจากปฏิจจสมุปบาทต้องไม่พยายามแก้จากภายนอก แต่ต้องเห็นให้ชัดว่าทั้งหมดเกิดขึ้นจากอะไร และดับได้อย่างไร พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดเจนจากพระสูตรหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในพระธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำในใจโดยแยบคาย ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั้นเทียวดังนี้ว่า เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป นั่นคือความเข้าใจของอิทัปปัจจยตา ธรรมชาติแห่งเหตุปัจจัย และเมื่อเข้าใจอย่างแยบคายจริงๆ วงจรทั้ง 12 ข้อนี้จะถูกย้อนกลับและดับไปทีละลำดับ จนกระทั่งอวิชชาก็ไม่เหลือ ปฏิจจสมุปบาทไม่ใช่เพียงลำดับของธรรม แต่คือกระจกเงาแห่งใจ หากเรามองลึกลงไปในใจอย่างไม่กลัว เราจะเห็นว่าความทุกข์ทั้งหลายไม่ได้เกิดขึ้นจากโลกที่โหดร้าย แต่เกิดขึ้นจากความไม่รู้ของเราเอง และยึดในสิ่งที่ไม่มีตัวตนนั้นว่าเป็นตัวตน และเมื่อเราเข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัย เราจะวางสิ่งที่ไม่ควรแบก และเราจะออกจากวงจรแห่งทุกข์ได้อย่างอ่อนโยน ท้ายที่สุดนี้ขอฝากกดติดตามช่องเศษดินที่ปลายเล็บ เพื่อเดินทางร่วมกันในแสงของธรรมนะครับ